สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม เอ แปดทับหนึ่ง สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์
อันที่หนึ่งเลย ทำไมเศรษฐกิจของจีนนะครับในขณะนี้ถึงขยายตัวต่ำมาก นะครับในรอบห้าสิบปีเลยนะครับเหตุผลอันที่หนึ่งก็คือว่า พอเกิดประเด็นปัญหาเรื่องของโควิด คนก็หวังในใจว่าพอรัฐบาลเนี่ยนะครับมีการอะไรครับคลายล็อกดาวน์ จะเหมือนต่างประเทศเลยจะมี pent up demand pent up demand คืออะไรครับมันอดกลั้นมานานมาก ป๊าบเดียวปรากฏว่ามันก็ได้ผลนะครับ เดือนมกราเนี่ยมันดูแล้วมันดี แต่มาถึงจุดหนึ่งแผ่วไปหมดเลยที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าไอ้ตัวผู้บริโภคประเทศจีนนี่เป็นประเทศที่แปลกนะครับไม่เหมือนเรา เอ่อเป็นเป็นสังคมที่มีการประหยัด saving เขาดีมากไม่เหมือนเราอ่ะเป็นประเภทที่ใช้จ่ายเกินตัวเพราะประเทศจีนที่มันพัฒนาเศรษฐกิจไปได้ดีเพราะว่าคนนะครับมีการประหยัดได้ดีมากแล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพนะครับสร้างในตัวขีดความสามารถในการแข่งขันถึงจุดหนึ่งเพียงแต่ตอนนี้มันลำบากเพราะตอนนี้ต้องเล่นเรื่องเรื่องของ ไอ ที ตอนนี้ถูกอเมริกาเล่นงานหนักเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็หมายความว่าตอนนี้หยุดชะงักเลยนะครับเศรษฐกิจที่ขยายตัวต่ำลงเนี่ยนะครับมาจากเรื่องของอะไรครับเรื่องของเอ่อ confidence confidence ส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากอะไรครับนะครับมาจากเศรษฐกิจมาจากเรื่องของแนวนโยบายของภาครัฐนะสีจิ้นผิงต้องการบอกว่าอะไรต้องสังคมนิยม นะครับคุมทุนนิยม นะครับในการประชุม เมื่อเดือนตุลาคมของพรรคที่ทางด้านสีจิ้นผิงพูดง่ายได้ต่ออายุเป็นสมัยที่สามเลขาธิการซึ่งทำให้เขาเนี่ยยิ่งใหญ่ นะเขาต้องการบริหารบอกว่าเฮ้ยต้องบริหารเติบโตอย่าง มีคุณภาพแต่การว่าเติบโตอย่างคุณภาพของเขาเนี่ยไปกระทบออกมาเป็นรูปธรรมคือตัวเติมคุณภาพหนึ่ง เป็นการเติบโตที่เน้นเรื่องไฮเทคแต่ตัวนี้ก็ถูกกระทบเพราะว่าตัวนี้ที่จริงที่เขาพูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะต้องการนะฮะจริงๆต้องการด้วยแต่ส่วนหนึ่งต้องถูกบังคับเพราะอเมริกาตอนนี้นะครับเล่นงานจีนเพราะกลัวว่าจีนเนี่ยจะพัฒนาสู่เขาเรียกว่าไฮเอ่อตัวไอเทคไฮเทค โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่เกี่ยวข้องก็คือเซมิคอนดักเตอร์ในลักษณะ high-end กับควอนตัมคอมพิวเตอร์ซึ่ง Executive Order ของไบเดนออกมาชัดเลยไม่ลงทุน เพราะฉะนั้นทางด้านจีนก็จะเจอประเด็นปัญหาจะต้องพัฒนาขีดความสามารถตัวเองไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็อะไรครับก็สิ่งที่ทางด้านของสีจิ้นผิงพยายามทำก็พยายามเลยครับไปเชิญชวนบิลเกตไปเชิญเชิญเอลอนมัสก์หรือใครต่อใครเฮ้ยคุณจะไปฟังรัฐบาลคุณนะครับต้องมาลงทุนต้องมาอะไรต่างเหล่านี้แต่ก็ยังมาพูดง่ายยังไม่เคยได้ผลเพราะส่วนหนึ่งเพราะว่า ทางด้านของแนวนโยบายของสีจิ้นผิงนั้นเน้นเรื่องอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ common prosperity common prosperity นี่เกี่ยวข้องกับอะไรครับบอกให้ประเทศ สังคมสังคมนิยมอ่ะจริงๆแล้วควรจะความแตกต่างรวยกับจนมันควรจะน้อยมากแต่นี่มันเหมือนกับประเทศทุนนิยมเลยรวยก็รวยมากนะครับพวกอสังหาริมทรัพย์พวกไฮเทคพอฉะนั้นจนก็ยังจนอยู่เยอะแต่ว่าเขาไม่มีคนจนเลยนะในแง่ของไอ้พวกคนจนขั้นต่ำแต่ว่าความแตกต่างรวยกับคนที่ไม่รวยเนี่ยห่างกันเยอะมากเขาก็เคยเล่นงานพวกไฮเทคจำได้ไหมครับไฮเทคอาลีบาบาทางด้านของเอ่อเทนชั่นแล้วก็เรื่องของแม้กระทั่งโรงเรียนสอนกวดวิชานะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้มันมีความรู้สึกให้คุณต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับแต่อันนี้ไปกระทบเพราะว่า นักลงทุนทั้งภายในประเทศและต่างประเทศชักจะไม่แน่ใจบอกว่าเฮ้ยภายใต้สีจิ้นผิงเนี่ยตกลงจะกลับมาสู่สังคมนิยมหรือไง ความไม่แน่ใจตัวเนี้ยนะครับเพราะว่าตอนที่ทำอยู่นั้นก็ตั้งใจดีทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรเอ่อเป็นการโตอย่างมีคุณภาพมีการ ควบคุมแต่พอสิ่งที่ออกมามันมันถูกตีความโดยเอกชนของในต่างประเทศและในประเทศเฮ้ยชักจะไม่แน่ใจก็เกิดการนะครับลดการลงทุนลงต่างประเทศนั้นก็มีมีการลดการลงทุนลงอีกส่วนหนึ่งถอนการลงทุนเพราะว่าถูกอเมริกาที่มันมีการบังคับไม่ว่าไม่คุณกับผมมีการเรียกว่า friendshoring และเพราะเศรษฐกิจต่างๆ friendshoring ก็คือมาลงทุนในประเทศใน ที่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 เขาเรียกว่าเป็นมิตรเพราะฉะนั้นคนที่มาลงทุนในจีนชักจะบอกให้มันไม่ใช่เป็นอัตราการเติบโตตัวนี้ก็เลยทำให้การลงทุนเนี่ยลดลงพอลดลงปั๊บ confidence ตัวนี้ก็ทำให้สู่การบริโภคการบริโภคก็ลดลงพอลดลงปั๊บก็เกิดเงินฝืดเงินฝืดเพราะอะไรครับเพราะเงินฝืดที่ที่คนเขากลัวกันคือไอ้ตัวเงินเฟ้อมันลดลงมันลดลงเนี่ยหมายความว่าคนมีตังอาจจะไม่ซื้อนะคิดในใจถ้ามันเป็นแบบนี้รอไว้สักอีกสักหลายเดือนมันจะต่ำกว่านี้อันนี้ยิ่งเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายไปกว่านั้น อันที่สามก็เกิดจากอะไรครับก็เกิดจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ซึ่งกำลังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นตัวของของเศรษฐกิจจีนตัวที่สี่ก็คือพออัตราการเติบโตชะลอตัวต่ำนะครับแล้วก็ทางด้านของอะไรครับหนี้หนี้เอ่อหนี้ของอะไรครับ ของภาคเอกชนและก็ภาคภาครัฐโดยเฉพาะ local government local government เนี่ยนะ ติดหนี้นะครับพอติดหนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับก็ทำยังไงครับก็ไปนะครับก่อนหน้านี้ยังมีที่ดินสำหรับเป็นตัวให้อะไรครับให้เช่าหรือขายให้กับ ให้ให้ ให้ทางอสังหาริมทรัพย์แต่อสังหาริมทรัพย์แย่ที่ดินของเขาก็มีประโยชน์บางแห่งนะครับที่รัฐบาลท้องถิ่นไปสร้างสถาน airport ปรากฏว่า airport นี่เกือบจะร้างเลยเพราะว่าธุรกิจตึกต่างๆเหล่านี้เวลาไปเมืองจีนบางแห่งโล่งไปเลยเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาที่สะสมจนทั้งหนี้สาธารณะกับไม่สาธารณะรวมร้อยสองร้อยแปดสิบ ของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นผลอันนี้ก็ทำให้จำนวนคนตกงานถ้าโดยเฉลี่ยตกงานยังไม่มากนะครับประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ แต่มันไปมากอยู่ที่พวกที่จบการศึกษาจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตกงานครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกิดประเด็นปัญหาเกิดมาแต่ประเด็นปัญหาที่สำคัญมากที่สุดต้องยอมรับว่าสีจิ้นผิงเองนั้นครับก็เกิดยังไงครับต้องเผชิญกับเรื่องของการพัฒนาความยิ่งใหญ่ของจีนแต่ผลที่ออกมาในทางหนึ่งทำให้ประเทศอเมริกากับยุโรปเนี่ยเล่นงานจีนเพราะต้องการที่จะป้องกันจีนไม่ให้พัฒนาไอ้ตัวเทคโนโลยีหรือเศรษฐกิจไปสู่ทางด้านการทหาร เพราะฉะนั้นก็มีการเล่นอย่างหนักเลยพอมีการเล่นอย่างหนักก็มีการอะไรครับเรื่องของ การดำเนินเขาเรียกกีดกันทางการค้าตามมาด้วย เรื่องของกีดกันทางด้านเทคโนโลยีกีดกันทางการค้าจริงๆยังไม่เคยน่าเป็นห่วงเพราะอะไรครับขณะที่กีดกันนะฮะการค้าระหว่างจีนกับอเมริกับอเมริกาเนี่ยขยายตัวสูงสูงมากแต่ตัวที่น่าเป็นห่วงสำหรับจีนก็คือว่าจีนไม่สามารถที่จะละเมิดสิทธิทางปัญญาหรือว่าไปเอาเทคโนโลยีของต่างประเทศอเมริกาเนี่ยมาต่อยอดโดยเฉพาะไอ้ตัวที่จีนยังไปไม่ถึงนะครับเซมิคอนดักเตอร์นะครับนะฮะไปไม่ถึงยกตัวอย่างง่ายๆว่าทำไมไปไม่ถึงจีนเนี่ยนะทำเซมิคอนดักเตอร์เซมิคอนดักเตอร์มันมีกระบวนการตั้งแต่ตัว high-end จนกระทั่ง low-end นะครับแต่จีนเนี่ยทำได้ในระดับ low-end กับตัวตรงกลางนะครับอย่างหนึ่งในนั้นที่จีนกำลังใช้เตรียมตอบโต้เขาเรียกว่าไอตัวนะครับ legacy chip legacy chip เนี่ยเป็น legacy เป็นชิปประเภทที่เขาเรียกว่าเป็นระดับ กลางนะครับ common ใช้กันทั่วไปกันหมดเลยเป็นชิปที่มีขีดความสามารถนะครับก็เรียกว่านาโนมิเตอร์เนี่ยยี่สิบแปดนาโนมิเตอร์แต่ว่าไอ้ที่จีนทำไม่ได้คือไอ้ตัวนาโนประเภทสาม อันเนี้ยเป็นเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งจีนทำไม่ได้นะครับนั้นอเมริกากับยุโรปนะครับก็จะอะไรครับร่วมกับทางเกาหลีกับทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้นะครับเรื่องส่งออกเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรตอนนี้บีบมาทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเป็นเครื่องมือในการพัฒนาโอ้โหไอ้ตัวเนี้ยเยอะแยะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซลาร์เซลล์เรื่องของคอมพิวเตอร์ดิจิทัลเรื่องของอะไรครับเทคโนโลยีทางด้านทหาร เยอะแยะไปทั้งหมดแล้วก็ขณะนี้จีนเองก็กำลังพัฒนาควอนตัมคอมพิวเตอร์ซึ่งจะมาทดแทนเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ในอนาคตนะครับเพราะว่าไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันรู้เลยครับว่าเซมิคอนดักเตอร์ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจบเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไอ้ตัวมันไอ้ตัวไอ้ตัวตัวชิปอะ ซึ่งในนั้นมีทรานซิสเตอร์นะครับไอ้ตัว ตัวบิตอะมันบีบจนทั้งเล็กจนทั้งไม่รู้จะเล็กต่อไปได้ยังไงแล้วเพราะฉะนั้นในที่สุดนะฮะแทนที่จะใช้อะไรครับใช้บิตใช้เป็นอะตอม พออะตอมเนี่ยคุณก็เรียนรู้อะตอมเป็นอณูที่เล็กที่สุดจริงๆมันมีมากกว่านั้นคือโปรตอนเพราะฉะนั้นไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์จริงๆก็คือเรื่องของการใช้อะตอมขึ้นมาซึ่งกำลังต่อสู้กันอยู่อเมริกาก็นะทำยังไงครับ ป้องกันไม่ให้จีนเนี่ยซึ่งให้ความสำคัญกับอันนี้นะครับเพราะเรื่องที่สองตัวนี้เพราะอันนี้ก็เลยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งนะครับขีดความสามารถของจีนเนี่ยกำลังถูกกระทบนะครับอย่างเช่นหนังสือโดยคนเขียนเป็น นักเศรษฐศาสตร์จีนที่มีชื่อมากนะครับ ไปเรียนนะไปสอนอยู่ที่ London School of Economics นะครับ ของอังกฤษนะครับ เขียนหนังสือชื่อ China New China Playbook เขาบอกเลยว่าไอ้จีนเนี่ยก่อนหน้านี้พัฒนามาดีเพราะว่าเป็นโมเดลที่ต่างกับตะวันตกเพราะตะวันตกจะไป ต่อว่าหรือดูถูกจีนจีนเขาบริหารได้ดีตลอดหนึ่งเก้าเจ็ดแปดถึงสองศูนย์ศูนย์แปดอ่ะกี่ปีครับเศรษฐกิจจีนขยายตัว สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเก่งเพราะว่าเขาสามารถใช้ขีดความสามารถทุกระดับได้เต็มที่เขาว่า total factor แต่วันนี้เขายอมรับว่าจีนถึงจุดที่พัฒนาต่อเนี่ยต้องพัฒนาด้าน ไอ ที โดยเฉพาะ ไอ ที ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ กับเรื่องของพวกนี้ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าจีนยังอยู่ในฐานะที่เป็นรองอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ตัว total factor ตัวนี้ลดต่ำลงเพราะฉะนั้นพอลดต่ำลงนี่เป็นเหตุผลว่าเศรษฐกิจจีนถึงขยายตัวนะครับจากเคย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมัยสีจิ้นผิงเข้ามา หนึ่งสอง จนถึง โควิดขยายตัวหกหลังโควิดปีที่แล้วสามปีนี้ห้าแทบอืดเลยแล้วมีการวิเคราะห์ว่าเฉลี่ยต่ำสุดนะในช่วงสิบปีข้างหน้าเนี่ยได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเก่งที่สุดแล้วนะครับบูมเบิร์กมีการมองด้วยซ้ำว่าเฮ้ยอาจจะเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลอันที่ทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยทำมาอยู่ในเครื่องที่อัตราการเติบโตส่วนหนึ่งที่มามีปัญหาก็คือว่าอัตราการเติบโตเนี่ยต่ำลงเพราะว่า total factor productivity ตัวนี้ต่ำลงซึ่งจีนจะต้องเอาชนะและก็ว่าด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีประเภทให้เป็นอิสระซึ่งยังไม่ใช่ของง่ายนักเพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาของเศรษฐกิจจีนตอนนี้จึงเกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์เกี่ยวข้องกับการต่อสู้เกี่ยวข้องแนวนโยบายภายในเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆจนกระทั่งเป็นปัญหาเศรษฐกิจนะครับแล้วก็พ่วงไปสู่ด้านของ การเมืองเรายังไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ก็เกี่ยวข้องเรื่องการเมืองด้วยแต่ที่เห็นชัดก็คือปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้รวมกันแล้วก็มีอะไรบ้างครับหนึ่งนะครับเรื่องของอะไรครับอสังหาริมทรัพย์สอง คนตกงานระดับพวกที่จบ ปริญญาใหม่ๆอันที่สามหนี้สาธารณะและไม่สาธารณะสูงถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับสี่ ในเรื่องของเงินเฟ้อไอ้เงินโทษเงินฝืดนะครับนะครับแล้วก็ห้าซึ่งเป็นต้นเหตุของทั้งหมดด้วยซ้ำก็คือเป็นเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยนะครับมันลดต่ำลงนะครับโดยเฉพาะเรื่อง total factor productivity และอันที่หกก็คือปัญหาทั้งหมดก็ส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับถูกเล่นงานจากทางด้านตะวันตกนะครับในในลักษณะที่ได้กล่าวถึงเนื่องจากว่าทางด้านจีน กำลังพัฒนาตัวเองพังงาดขึ้นมา เรียกว่าเรียกว่ามาเกิดการแข่งขันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายสถานการณ์จีนซึ่งดูได้จากอะไรครับเรื่องของไอ้ตัว เอเวอร์แกรนเด้ ที่อาจารย์อ่าน เอเวอร์แกรนเด้ จริงๆนะเพราะว่าจริงๆภาษาอังกฤษมันไม่มีคำว่า E เพราะฉะนั้นตัว E Grande เนี่ยต้องมาจากภาษาไม่สเปนก็เป็นภาษา ภาษาอิตาเลียนเพราะฉะนั้นผมก็เลยเรียกอ่านตามภาษาพวกอิตาเลียนหรือสเปนว่าเป็นเอเวอร์แกรนเดครับเป็นเพียงเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพียงภาพฉายของปัญหาของเศรษฐกิจจีนซึ่งไม่ใช่อยู่ที่อสังหาริมทรัพย์เท่านั้นเองแต่เป็นองค์รวมที่ได้พูดถึงครับ
อืมครับโอ้สนุกมากครับอาจารย์แต่ขอเป็นคำถามสุดท้ายนะครับนี้เป็นคำถามจากเพื่อนๆนักลงทุนที่ส่งเข้ามาตอนนี้อยู่กัน สองพันสองร้อย ท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางนะครับคุณชายนะฮะเขาบอกว่าโอ้ช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะมีเรื่องทุกวันเลยเกิดอะไรขึ้นกับจีนอีกท่านหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าเออมันละม้ายคล้ายคลึงกับทางฝั่งของญี่ปุ่นในอดีตไหมมันจะกลายเป็น lost decade หรือเปล่าสังคมผู้สูงอายุปัญหาอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้อาจารย์
ใช่ครับที่ที่คุณพูดก็ถูกประเทศจีนเนี่ยตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดแปดถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเริ่มวันอ่าอ่าและอ่าและลูกคนเดียวไง แล้วมันสร้างปัญหาในวันนี้แล้วนะครับตอนนี้จะมีประเด็นอันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไอ้ตอนที่มันเรื่องของสังคมสูงอายุอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาจีนนะครับแต่แต่อย่าว่าจีนเลยเราก็กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับแต่ว่าคงจะไม่ถึงกับเป็นเรื่องเอ่อมีการพูดกันเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
lost decade เนี่ยมันเกิดจากหลายเรื่องครับเรื่องหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าคุณอย่าลืม lost decade เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเกิดดิจิทัล อันนี้ก็เหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยมีการพูดว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ยจะเข้ามาแทนที่อเมริกามีการพูดกันอยู่เลยญี่ปุ่นจะเป็นมหาอำนาจโอ้โหเยอะแยะมากเลยจนถึงมหาเทนะถึงกับลุกอิสอะนะครับโอ้โหทิ้งเลยแต่ในที่สุดญี่ปุ่นชะงักเลย
อืม
lost decade ก็คืออะไรติดชะงักก็คืออะไรเศรษฐกิจขยายตัวต่ำมากนะครับแล้วก็อยู่ที่หนึ่งหรือสอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาส่วนหนึ่งก็เพราะว่าขีดความสามารถเนี่ยพอเข้าสู่ดิจิทัลเนี่ย ของญี่ปุ่นน่ะพัฒนาจากเกษตรมาอุตสาหกรรมพัฒนาได้ดีมากแต่มาสู่ดิจิทัลญี่ปุ่นทักจะชะงักแล้วเกาหลีต่างหากยังไปได้กลับมาที่สอง สังคมสูงอายุนี่ใช่เลยนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่กระทบกับส่วนที่สามต้องยอมรับว่าสังคมของของของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสังคมที่คุณครับนะครับเรื่องของ ความไม่เท่าเทียมกันสตรีอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แรงงานที่เข้าสู่นะครับหายไปขาดแรงงานจากต่างประเทศเพราะว่าเขาเองก็พยายามส่วนดีก็คืออะไรไม่มีปัญหาเรื่องสังคมเลยแต่ส่วนหนึ่งก็คือขาดแรงงานเพราะว่าคุณแก่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็น lost decade นะที่ทำให้พูดง่ายมีเงินฝืดแล้วก็เงินเฟ้อนี่ต่ำพยายามจะปั้นให้ไป สองเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยได้สักทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น lost decade นะของของของญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าของจีนเนี่ยนะครับจะมีเป็นประเด็นปัญหาจะเป็น lost decade หรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ยังพูดไม่ได้เพราะ เป็นเป็นจุดเริ่มต้นแต่เริ่มที่จะเห็นชัดว่าตั้งแต่สมัยสีจิ้นผิงนะฮะเข้ามาปีหนึ่งสองเนี่ยอัตราการเติบโตเนี่ยเริ่มลดลงมาเฉลี่ยเหลือประมาณหกหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คงจำได้พอหลังจากโควิดปีที่แล้วสามตอนนี้มีการบอกว่าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับจะเป็น lost decade หรือเปล่าคงต้องมาดูต่อไปแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าประเทศจีนจากนี้ไป นะครับไม่สามารถพัฒนาให้ได้ขยายตัวเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าสีจิ้นผิงจะไม่สามารถบรรลุสิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้ สองพันสามสิบห้า นะครับว่าจะเป็นอะไรครับจะหลุดจากกับดักรายได้ปานกลาง นะครับเพราะจีนเองยังไม่ได้หลุดจากกับดักรายได้ปานกลางต้องขยายตัวไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าไม่ถึงตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาตามมาอีกหลายเรื่องเลยเพราะว่านั่นหมายความว่าอะไรครับหมายถึงเศรษฐกิจจีนจะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าอะไรช้านะครับจำนวนคนตกจำนวนคน คนแก่มากขึ้นนะครับแล้วไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ตัวเนี้ยเข้ามาช่วยเหลือในหลายๆจ่ายก็เหมือนเราอะนะครับพอเราขยายตัว สามเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยต่ำสุดถ้าไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปัญหากับเราในอนาคตเยอะมากยิ่งรัฐบาลขนาดนี้จะมีเลือกลดแลกแจกแถมอันนี้จะเป็นประเด็นปัญหากับเราในในเรื่องของเสถียรภาพทางการคลังได้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมาดูจีนว่าจะเป็น lost decade หรือเปล่าต้องต้องดูต่อไปแต่ที่ชัวร์ๆก็คือว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงท่ามกลางของเขาเรียกว่าถ้าขับเครื่องบินกำลังอยู่ในช่วงอะไรอะอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าเจอปัญหาเรื่องอะไรครับเอ่อ headwind นะครับแรงลมแรงนะครับเริ่มมีการปั่นป่วนแต่ว่าจะไปได้สวยขนาดไหนหรือว่าจะกระทบยังไงต้องมาดูต่อไปว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงแต่รู้ว่าขณะนี้ยังอยู่ในท่ามกลางของพายุอยู่ครับ